ก็เอาสัญญาตัวอย่างให้เขาไป
ก็ไม่ต้องมีชื่อ
ต้องมีชื่อ สวัสดีค่ะ วันนี้เมาท์มอยกันอีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งวันสำหรับวันหยุดนะคะ ก็มาทำอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ อ๋อหัวยุ่งไปหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะ เมาท์มอยหอยสังข์กันไปค่ะ เมาท์มอยหอยสังข์
นี่ไงกาแฟกระดกขวดไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
จะต้องใส่แก้ว
ต้องใส่แก้วค่ะ เพราะว่ากาแฟเนี่ย ลดที่สุดนะคะสำหรับกาแฟนะคะ ในวันนี้นะคะ อันนี้กาแฟอะไรคุณวันเหรอ S1
Yes.
กาแฟ S1 ไปเลยค่ะ กาแฟ S1 นะคะ ทานแล้วนะคะ ให้พลังงานสดชื่นนะคะ กระปรี้กระเปร่า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายได้นะคะ S1 ค่ะ S1 เท่านั้นนะคะ สนใจเป็นตัวแทนได้นะคะ 0957699141 ได้เลยค่ะนะคะ ไม่แพงค่ะ S1 ค่ะ เท่านั้นนะคะ ง่วงนอนนะคะ ง่วงหาวนอนมากนะคะ ต้องกาแฟตัวนี้เลยค่ะ S1 นะคะ ทาน S1 เท่านั้นค่ะ รับรองว่าปวดหัวนะคะ ที่ติดกาแฟนะคะ แล้วก็ไม่มีความคิดอะไรนะคะ ทาน S1 เข้าไปแป๊บเดียวค่ะ ดีมาก หายง่วง รสชาติกลมกล่อม S1 นะคะ สนใจติดต่อแอดมินตาหวานได้เลยค่ะนะคะ S1 S1 <laughs> รับไม่ได้นะคะ รับไม่ได้เลย สวยและปังตลอด